สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ ลูกค้า จะบอกว่าวันนี้แม่ค้ามีงานดีๆมานำเสนอค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วดันหนึ่งให้แม่ค้าหน่อยเนาะ คอมเมนต์มันจะได้ขึ้น จะได้เห็นว่าเออมีคนเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้า จะบอกว่าวันนี้เขามีโปร ก็คือมีโปรค่าส่ง ค่าส่ง สามสิบเก้า บาทเหมาเหมาเลย วันนี้ค่าส่ง สามสิบเก้า บาทเหมาเหมาเอาคนเข้ามาดูเยอะแล้ว เดี๋ยวแม่ค้าบอกกติกาอีกรอบนะคะว่าใช้เน็ตไหมคะเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะบอกว่าและเอ่อให้พิมพ์อะไรยังไงมานะคะ ลูกค้าพิมพ์ตามที่แม่ค้าบอกเนาะ มันจะได้ดูด โอเคไหมคะ รหัสจะได้ดูดเข้าไปเนาะ มา เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นขอเริ่มที่ชุดแม่ค้าก่อนเลย ชุดนี้นะคะเป็นชุดมินิเดรส เป็นชุดมินิเดรสนะคะ ลูกค้าแขนยาว ข้างหน้าเขาจะเป็นซิปแบบนี้ รูดได้ถึงคอหอยเลย รูดได้ถึงแบบปิดดันปากเลยลูกค้าล้อเล่น เนื้อผ้าคือดีอยู่แล้วอ่ะให้ดูอีกรอบ ไม่อยากจะเมา ไม่อยากจะแค่พูดปากเปล่า อยากให้ลูกค้าได้เห็นกับตาว่าเสื้อผ้ามันดี ชุดนี้นะคะ อกไม่เกิน สามสิบแปด ให้ สี่สิบ เลยแล้วแต่ว่าจะแน่นนิดนึงนะคะ ลูกค้า สะโพกไม่เกิน สี่สิบ นะคะ ใส่สบายมากตัวนี้ก็คือเก๋ ใครเอาตัวนี้พิมพ์กอไก่น้ำตาล พิมพ์กอไก่น้ำตาล ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พิมพ์กอไก่น้ำตาลนะคะ แล้วระบบมันจะดูดเนาะลูกค้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขาหน่อยนะลูกค้า อืม เอฟ เลยค่ะ เอฟ เลยนะคะ คนที่ได้ไปแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะมันดีมากลูกค้าตัวนี้ดีจริงๆ ดู เนี่ยแม่ค้าใส่ยังสวยเลยอะไป ตัวต่อไป ตัวนี้หมดแล้วนะคะ ลูกค้า หมดแล้วนะ อืม ตัวนี้บ้าง ตัวนี้เขาจะเป็นแบบเหมือนผ้าไหมพรมเนาะ แต่มันเป็นแบบนิ่มๆนะคะ ลูกค้า กระดุมเนี่ยแกะได้จริงนะคะ นี่นะคะ แกะดู แกะได้จริงนะคะ นี่ จะใส่แบบใส่กระดุมหรือว่าแกะกระดุมออกก็ได้นะคะ ถ้าเอากระดุมออกแนะนำให้ใส่เป็นเสื้อกล้ามข้างในหรือเกาะอกนะคะ ลูกค้าจะสวยมาก ให้ดูเนื้อผ้าว่ามันไม่คัน มันจะเป็นเหมือนขนๆนะคะ ลูกค้า เห็นปะแต่มันไม่คันนะคะ ชุดนี้ไม่คัน กระดุมก็คือแบบ จึ้ง จึ้งไหมล่ะ ใครเอาตัวนี้นะคะ ให้พิมพ์กอไก่หนึ่งเจ็ด กอไก่หนึ่งเจ็ดนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท กอไก่หนึ่งเจ็ด พิมพ์มาได้เลย ระบบจะดูดเองนะคะ ลูกค้า กอไก่หนึ่งเจ็ด วันนี้ค่าส่งถูกมาก สามสิบเก้า บาทไม่บวกเพิ่ม สามสิบเก้าบาทไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณเจนวันนี้อยากได้กระโปรงจังเลย ได้ค่ะลูกค้ามีให้แน่นอนร้านเราอะ เดี๋ยวไปตัวต่อไปเนาะ เดี๋ยวไปกระโปรงให้ดีกว่าลูกค้าอยากได้กระโปรง นี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมินิเดรสชุดกระโปรงลูกค้าน่ารักมาก เขาจะเป็นซิปข้างนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นแบบว่าเหมือน เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มันเป็นเหมือนแบบว่า หยีกๆอะลูกค้าเลือกเลือกไม่ถูก เรียกไม่ถูก เออ นี่ อันนี้เขาจะเป็นแบบสีแดงลายหัวใจแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้า ตรงนี้มันจะเป็นแหวกอย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่โป๊ใส่ได้สวยมากชุดนี้ ใครเอาตัวนี้พิมพ์รหัส เอ่อ ปอปาดอเด็ก พิมพ์ปอปาดอเด็ก พิมพ์แค่ปอปาดอเด็กมานะคะ ตัวนี้เอาไปหนึ่งร้อย ลูกค้าถูกและดีมีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว เอาไปหนึ่งร้อยค่ะ ตัวนี้มีประมาณยี่สิบตัว เขาสต็อกมาแค่นี้เนาะ มีประมาณยี่สิบตัว F แล้วใช่ไหม คุณนิพาพร คุณนิพาพรอยากได้ตัวไหนคะ อย่าลืมนะตัวเนี้ยน่ารักมากใส่ไปแบบไปคาเฟ่ไปงานบวชงานแต่งได้หมด ชุดนี้น่ารัก ใส่แล้วขับผิว ใส่แล้วจะสวยไหมคะ เดี๋ยวไปตัวต่อไป ร้านเราไม่ช้านะคะในการขาย ขอดูสีดำข้างหลัง ได้ค่ะ ตัวนี้หรือเปล่าลูกค้า ตัวนี้เขาจะเป็นเสื้อแบบรูดหน้านะ เป็นลายดอกไม้แบบเนี้ย น่ารักมาก ผ้าใส่สบาย ไม่ร้อนแน่นอน เป็นครอปนะคะ ลูกค้า เป็นครอป นี่ แบบนี้เลย แบบนี้ คุณอะไรอะ คุณแนน คุณแนนเอาตัวนี้เหรอคะ เอฟ มาได้เลยนะ ตัวนี้มีเป็นสต็อกประมาณสิบตัวลูกค้า แย่งกันเด้อ ตัวนี้เอาให้พิมพ์รหัสดอเด็กหนึ่งศูนย์ ดอเด็กหนึ่งศูนย์ เอาไปในราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันเลยถูกๆลูกค้า รหัสหนึ่งศูนย์นะคะ ไอ้ดอเด็กหนึ่งศูนย์ใช่ไหม ใช่สิ ดอเด็กหนึ่งศูนย์ แม่ค้าขี้ลืมขอโทษนะคะลูกค้า นี่ ใส่แล้วจะสวย เพราะว่าเสื้อผ้าร้านเรามันสวยมันจึ้งลูกค้า ไปค่ะ หมดราวนี้ก็คือแม่ค้าก็จะเซฮายเจอกันรอบหน้า อยากได้อะไรนะ คุณแป้งอยากได้อะไรนะ คุณแป้งอยากได้กางเกงได้ค่ะ นี่ ตัวนี้ดีมากลูกค้า ให้ดู มันเป็นแบบแบบทรงกระบอกให้ดูเนื้อผ้านิดนึง นี่ เนื้อผ้าเขาคือมันดีมากลูกค้า ข้างหน้ามีสาย เอ่อผูกได้นะคะ ตัวนี้เขาก็คือเก็บให้อย่างดีเลย ไม่ลุยแน่นอน ใส่สบายมากตัวนี้ นี่ แม่ค้าขออนุญาตไม่ใส่ให้ดูนะคะ ลูกค้าพอดี แม่ค้ามาไลฟ์สดนอกพื้นที่นะคะ ไม่ใช่ในห้องที่ทำงานเนาะ ตัวนี้ เอวเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ คือ free size ลูกค้า แต่ขอ ขอไม่เกินสะโพกไม่เกิน สี่สิบสอง เพราะมันจะแน่น แล้วลูกค้าจะไม่สวย ขอไม่เกิน สี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ ใครเอา F กอไก่ ห้า กอไก่ห้า เอาไปในราคา หนึ่งร้อย บาทเหมือนกัน กอไก่ห้า นะคะ ลูกค้าแค่พิมพ์รหัสนะ ลูกค้าตามที่แม่ค้าบอก แล้วลูกค้าก็จะมันจะดูดเข้าไปเอง รหัสดูดนะคะ สำหรับลูกค้าเก่านะคะ ที่ไม่เคย F ไม่เคยรู้ระบบดูดอะไรแบบนี้นะคะ ลูกค้าพิมพ์ตามที่แม่ค้าบอก ฟังรหัสราคาก่อน F ทุกครั้งนะคะ ย้ำนะคะ ลูกค้า ช่วยแม่ค้านิดนึงเนาะ อุ๊ยขอบคุณมากเลยนะคะ คุณมีนที่แจ้งให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ลูกค้าเก่าน่ารักมากเลยอะ แต่ลูกค้าใหม่ก็น่ารักนะคะ นี่ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้ F เลย มีห้าตัวเท่านั้น ลูกค้ามันจะหมดแล้ว มันจะหมดแล้วจริงๆ เดี๋ยวเขาไปตัวต่อไปให้ มีใครอยากได้แบบมีเสื้อคอปกไหมคะ ตัวเนี้ยก็คือดีมาก จะบอกว่าตัวเนี้ยใส่แล้วเก๋นะลูกค้า ใส่กับกางเกงยีนขายาวหรือขาสั้นก็คือปัง นี่ให้ดูเนื้อผ้านิดนึง อวด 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 ผ้าคือดีใส่สบายมากตัวนี้แม่ค้าขอนำเสนอ ใครเอาตัวนี้ F ขอไข่ สองศูนย์ F ขอไข่สองศูนย์มานะคะ ตัวนี้ น่ารักมาก แม่ค้าจะเต้นเราเด้อลูกค้า ร้านเรามันจึ้งจริงๆอ่ะ อืม ดูเลย F หรือยัง F หรือยัง ใครไม่มีนี่ไม่ได้นะคะ ต่อไป ชุดเซตบ้างลูกค้า ชุดเซต ตัวนี้เขาจะเป็นแขนยาวแบบนี้นะคะ กระเป๋าสองข้างใช้ได้จริง เดี๋ยวดูกางเกงก่อน แป๊บหนึ่งนะลูกค้า แม่ค้าขอเอากางเกงออกมาก่อนนะ ขออนุญาตใช้เวลาในการให้ดูทีละชิ้น กางเกงเขาจะเป็นแบบนี้ กางเกง สั้นประมาณสิบห้า ความยาวสิบห้าลูกค้า ข้างหลังเขาจะเป็นเอวสม็อกแบบนี้ แล้วก็มีซิปให้ลูกค้านะคะ สีในแบบนี้เลย กระเป๋าสองข้างมีข้างหน้าให้นะคะ ลูกค้า เอวก่อนยืดตั้งแต่ ยี่สิบสาม ขอไม่เกิน ยี่สิบแปด ตัวนี้นะคะ เอว ชุดนี้และการเซตนี้ขอไม่เกิน ยี่สิบแปด นี่ แขนยาว กระดุมไม่ติดก็ได้นะ ลูกค้าเอาออกก็ได้นะ เป็นแบบเสื้อคลุมไปเฉยก็ได้นะคะ แล้วข้างในก็ลูกค้าก็แมทเอาเป็นเสื้อกล้าม หรือไม่ก็เอ่อเกาะอกข้างในก็ได้เก๋ๆเนาะ ใครเอาเซตนี้นะคะ พิมพ์รหัสว่า ซอโซ่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ซอโซ่หนึ่งศูนย์ศูนย์ตัวนี้เขาขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าที่รัก ลูกค้าที่น่ารักทุกคน เขาขอร้อยห้าสิบบาทเนาะ เอฟกันมาได้เลย หมดแล้วเหรอ ยี่สิบเจ็ด ไวมากลูกค้า ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ เดี๋ยวไปตัวต่อไปเนาะ อุ๊ย แม่ค้ากระวนกระวายแล้วลูกค้า ไปชุดนี้บ้าง ชุดนี้เหลือตัวเดียวค่ะ ชุดนี้เหลือตัวเดียวนะคะ นี่ กระโปรงเขาจะเป็นเหมือนขนมชั้นแบบนี้เลย ไม่บาน แล้วก็ไม่รัดรูปจนเกินไป เขาจะเป็นสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ ข้างหน้าจะเป็นเว้าลงนิดนึงก็คือเซ็กซี่ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ขออนุญาต จะเป็นแบบนี้ลูกค้า นี่ นี่ น่ารักมาก อันนี้เหลือตัวเดียวแล้วลูกค้า ใครเอาพิมพ์ เอ่อ สะ สอเสือ พิมพ์สอเสือห้าศูนย์ขึ้นมา สอเสือห้าศูนย์ค่ะ สอเสือห้าศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สอเสือห้าศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สอเสือห้าศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น เอาไว้ไปใส่แบบไปทะเลก็ได้นะลูกค้าชุดนี้หรือไปคาเฟ่ น่ารักมากบอกเลยอ่ะลูกค้าวันนี้มีใครเอาอะไรเพิ่มไหมคะ ถ้าไม่มีแม่ค้าขอตัวนะ วันนี้ดึกมากแล้วนะคะ ไว้เจอกันรอบหน้านะคะ ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการที่เข้ามาเอฟเสื้อผ้าแม่ค้าเนาะลูกค้า ไว้เจอกันรอบหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ